ณ เทศบาลตำบลป่าแมดอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายนุรักษ์มาประณีตองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน 998 ชุดมอบแก่ประชาชนผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดแพร่โดยมีนายสมชัยเลิศประสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่นายอำเภอในพื้นที่ประสบภัยเป็นผู้แทนรับมอบ
จากนั้นค่ะองคมนตรีและคณะลงพื้นที่มอบสิ่งของพระราชทานแก่นายสุมนศรีโพอายุ 64 ปี ผู้ป่วยติดเตียงจากโรคหลอดเลือดสมองแตกอาศัยอยู่กับพี่น้องที่มีโรคประจำตัวและนางบุญสืบศรีโพอายุ 87 ปีผู้ป่วยติดเตียงเช่นกันทั้งสองอาศัยอยู่ในหมู่ที่ 5 ตำบลป่าแมด
สำหรับสถานการณ์อุทกภัยในจังหวัดแพร่เกิดจากผลกระทบของพายุโซนร้อนวิภาได้รับความเดือดร้อน 7 อำเภอ 43 ตำบล 242 หมู่บ้าน 5,167 ครัวเรือน รวมประชาชน 14,516 คน จังหวัดแพร่ร่วมกับอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมณฑลฐานบกที่ 35 และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการช่วยเหลือประชาชนในทุกมิติอาทิการจัดตั้งครัวสนาม ดูแลด้านสาธารณสุข มอบถุงยางชีพกว่า 3,000 ชุด และดำเนินการฟื้นฟูเยียวยาให้ประชาชน สามารถกลับเข้าสู่ภาวะปกติได้โดยเร็วค่ะ